อ้อ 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 เมื่อออกมาที่หน้าห้อง ขอกราบสวัสดีท่าน สมศ. และน้องพี่ ขอยกนำท่าน ผอ. ใจดี ท่านทัศนี หลุดคง ผอ. กศน. อำเภอเมืองพัทลุง และคณะทำงาน ขอยินดีท่าน สมศ. ที่ได้มาชม ติดตามการทำงานไม่ขาดสาย โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน สมศ. และคณะ ขอเรียนเชิญ ลูกขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ อ้อ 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 อ้อ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองพัทลุง หรือ กศน. อำเภอเมืองพัทลุง ตั้งอยู่เลขที่ 555 ถนนราเมศ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพัทลุง เดิม อาคารสำนักงานตั้งอยู่บริเวณเดียวกับสำนักงาน กศน. จังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นอาคารต่อเติม ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่อาคารเรียนอาชีพของสำนักงาน กศน. จังหวัดพัทลุง จากเดิมตัวอาคารมีสภาพชำรุดทรุดโทรม แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของบุคลากร กศน. อำเภอเมืองพัทลุง ได้ทำการซ่อมแซม ปรับปรุงใหม่ทั้งภายในและภายนอกอาคารจำนวนสี่หลัง ทำให้ปัจจุบัน อาคารของสำนักงาน กศน. อำเภอเมืองพัทลุง มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงาน และพร้อมที่จะให้บริการแก่ประชาชนทุกช่วงวัย กศน. อำเภอเมืองพัทลุง มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการศึกษาตลอดชีวิต ที่สามารถเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา มีความยืดหยุ่น และมีความหลากหลายทั้งรูปแบบ วิธีการ เนื้อหา และเทคนิคการเรียนการสอน ผสมกลมกลืนกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน จนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ส่งผลให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ภายใต้การบริหารงานของนางทัศนี รุดคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองพัทลุง โดยได้ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนอำเภอเมืองพัทลุง ทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย เข้าถึงโอกาสการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เป็นพลเมืองที่มีความพอเพียง และมีความพร้อมในการแข่งขันในระดับสากล อัตลักษณ์ มีน้ำใจ ใฝ่รู้ อยู่อย่างพอเพียง กศน.อำเภอเมืองพัทลุง มีกศน.ในการดูแล 14 ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2 แห่ง เรือนจำ 1 แห่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 2 กลุ่ม ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพัทลุง 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองพัทลุง 1 แห่ง มีบุคลากรในสังกัดจำนวน 36 คน แบ่งเป็น ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 2 คน ครูผู้ช่วย 1 คน ครูอาสา 4 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 14 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2 คน ครูประกาศนียบัตรวิชาชีพ 2 คน ครูผู้สอนคนพิการ 2 คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง 3 คน พนักงานจ้างเหมาบริการ 2 คน นักวิชาการ 1 คน และพนักงานขับรถ 1 คน สถานศึกษามีการประเมินตนเองในภาพรวมอยู่ในระดับดีเลิศ มีคะแนนรวมเท่ากับ 84.47 คะแนน การจัดกิจกรรมกศน.อำเภอเมืองพัทลุง ได้รับการตอบรับและความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม กศน.อำเภอเมืองพัทลุงยังคงที่จะมุ่งมั่นนำผลการดำเนินงานสู่การวิเคราะห์เพื่อพัฒนาคน พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สู่การปฏิบัติที่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดแก่ประชาชนและผู้รับบริการต่อไป